โอ้ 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 โคนต้นดูเหมือนจะใหญ่นะ เอ้า ผมกด favorite ไปแล้วไม่ใช่เหรอ เอ้า เก็บเฉยเลย โอ้ ใหญ่แบบโอ้โห สูงโคตรแบบเอาแล้วครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาทำผลใหญ่กันอีกแล้วครับ เราจะมาทำเจ้าต้นเห็ดยักษ์กันครับผมไม่ใช่เห็ดธรรมดานะครับ มันคือเห็ดของไดโนเสาร์ครับทุกคนมันชื่อว่าอะไรนะ Horned Dinoshroom นะฮะไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนะครับซึ่งผมมีทั้งหมดนะครับ8เมล็ดนะทุกคนนี่ด้านล่างนี้เลยนะครับแล้วก็มีแบบ rainbow อีกหนึ่งครับทุกคนซึ่งแบบ rainbow ผมจะไม่ปลูกผมว่านะเก็บไว้อย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าส่วนนี้นะครับผมทำผลยักษ์ไปเยอะมากๆนะครับแล้วก็ผมไม่อยากจะถอดมันทิ้งนะเพราะว่าถ้าผมปลูกใช่ไหมพอปลูกปุ๊บพอถอดกลับมานะครับมันจะไม่เป็นเมล็ด rainbow แล้วนะฮะเพราะงั้นผมจะเก็บไว้เป็นอนุสรณ์ตรงนี้นะครับเก็บไว้สะสมนะฮะแล้วเจ้า Horned นี้ผมมีอยู่8อันนะครับเดี๋ยวผมปลูกไปเลย8อันแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำนะครับสูตรผลยักษ์กันนะครับให้มันสูงขึ้นไปนะครับถึงพระอาทิตย์ไปเลยเนี่ยผมขออนุญาตนะครับวางเจ้าสามเขาก่อนนะครับนี่ผมวางเจ้าสามเขาก่อนเลยนะครับวางเยอะๆเลยทุกคนเยอะเท่าที่จะเยอะได้เราวางเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการปลูกกันนะครับมี8เมล็ดนะครับปลูกไปเลยฝั่งละ4นะครับผม8ต้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรารอมันโตนะทุกคนพอมันโตแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำต้นยักษ์กันนะครับผลยักษ์ไม่ใช่ต้นสิเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับบอกเลยว่าสูตรมันง่ายมากๆทำโคตรง่ายทีเดียวติดเผลอๆดูทรงนะทุกคนลองดูรอดูรอดูเอ้ยเหมือนจะไม่ต้องใช้เจ้าสามเขาแล้วทุกคนโตเร็วเหมือนกันนะเนี่ยตอนแรกมันโตช้ากว่านี้ทุกคนไม่ต้องใช้สามเขาแล้วเก็บเลยนี่สิ่งที่เราจะใช้นะครับก็คือน้องเม่นนะครับผมไปเลยน้องเม่นนะครับ8ตัวปักใกล้ๆกันอย่างนี้นะครับสปริงเกอร์มันจะได้ไม่เปลืองโอเคเดี๋ยวผมเอาตัวไก่ปักสปริงเกอร์แป๊บเฮ้ยดูดิดูโคนโคตรใหญ่อะทุกคนนี่ขนาดผมยังไม่ทันได้เริ่มเลยทุกคนสูตรมีแค่นี้เลยนะครับปักสปริงเกอร์แล้วก็วางเจ้าน้องเม่นนะครับสูตรง่ายมากๆแล้วเราก็คอยอะไรเราไม่ชอบเราบอกโอ้ยมันเล็กตัดทิ้งโอ้โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่แต่ก็ใหญ่ไม่มากอีกแล้วไม่ชอบไม่ชอบตัดทิ้งอย่างเดียวเลยครับผมไม่ชอบตัดทิ้งรดน้ำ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 มาโตฮะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยโอ้ โอ้ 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 ทุกคน โอ้ my god โอ้โห โอ้โห ใหญ่มากๆอันนี้ล็อกไว้ก่อนนี่ล็อกไว้ก่อน นี่ต้นนี้เลย หนึ่งต้นโอ้ยต้นนี้ก็ดูเหมือนจะใหญ่นะทุกคนดูดิ นี่โคนต้นดูเหมือนจะใหญ่นะโอ้ โอ้ my god โคตรสูง นี่มันบ้านเห็ดยักษ์ยังมีอีกเยอะเลยทุกคนโอ้เดี๋ยวผมขอย้ายก่อนอ่ะอันอื่นเราจะเก็บให้หมด เอ้า ผมกด favorite ไปแล้วไม่ใช่เหรอเอ้าเก็บเฉยเลยโอ้โหงงเลยโอ้โหผมกด favorite ไปแล้วไม่ใช่เหรอโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกี่โลดูดิโอ้โห โอ้ โอ้ my god ทุกคนโอ้ยมองไม่เห็นเลยอะ มันสูงมาก สูงจนมองไม่เห็นอะไรเลย โอ้โห สูงมากอะ โอ้โห สูงจนถึงพระอาทิตย์ ยังไม่ถึงยังไม่ถึงโอ้โหต้นใหม่มาอีกแล้วทุกคนต้นนี้ก็ใหญ่ต้นใหม่มาอีกแล้วโอ้โห โอ้ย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 ทุกคนผมติดบั๊กโอ้ โอ้ ต้นมันใหญ่เกินไปโอ้ โห โอ้ โอ้ ทุกคนอ๋อนี่ไงมันต้องรอโตเต็มที่ก่อนนะครับทุกคนมันถึงจะแบบโอ้โห โอ้คลิปนี้มีแต่โอ้โหโอ้โหอาหา ทุกคน โอ้ ติดโกด้วยนะโอเคผม favorite ไปแล้วครับต้นหนึ่งต้นนี้ยังไม่เท่าไหร่มีต้นแบบ rainbow ด้วย ต้นนี้ rainbow ทุกคน อ่ะผม favorite ไว้ที่เหลือผมถอนทิ้ง อุ้ยอันนี้โคนใหญ่มากทุกคน โอ้ อันนี้โคนใหญ่มากโอ้โอ้โอ้ โอ้โห โอ้ เราได้อันใหญ่ไปกันแล้ว บ้าไปแล้วทุกคนนี่เป็นต้นอะไรกัน แล้วทุกคนอันนี้มันต้นอะไรกันเนี่ย ต้นเอเลี่ยนหรือเปล่า โอ้โห ยอมใจเลยต้นนี้ อ่ะ favorite ไว้นะฮะ โอ้โหต้นใหญ่ยักษ์เพียบเลยทุกคน แต่ผมไม่เก็บไว้นะ ผมทำอันใหม่ให้มันใหญ่กว่าเดิม
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto หรือเกมแนว AFK และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมจะมาแนะนำ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ก็เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดคอมเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อมหรือไม่อยากเปิดทิ้งไว้เพราะว่ากลัวเปลืองแบตเปลืองค่าเน็ตเปลืองค่าไฟ UgPhone จะช่วยตรงนี้ได้ดีมากๆ ใครสนใจจะดาวน์โหลด UgPhone ก็ดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย จะได้ส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ หรือใส่โค้ดโชยะก็จะได้ส่วนลดพิเศษด้วยเช่นกัน
อ่ะเดี๋ยวทำรอบสุดท้ายสปริงเกอร์หมดรอบนี้เดี๋ยวจะพอแล้วโอ้โหดูดิต้นโคตรใหญ่คือตอนนี้มันเก็บไม่ได้แล้วทุกคนคือแบบมัน bug ไปหมดแล้วอ่ะคือต้นมัน bug จัดอะทุกคนต้นมันแบบ bug มากอะใครยังไม่ทำเนี่ยรีบไปทำได้เลย <laughs> บอกเลยว่ายังไงก็แก้แน่นอนนะครับคือผลมันใหญ่แบบเวอร์อุ้ยมันจะมีต้นใหญ่มาเพิ่มต้นหนึ่งครับทุกคนต้นแต่ว่าก็ไม่ใหญ่มากก็แบบพอๆกับต้นอื่นนะทุกคนอ่ะแต่ว่ากดไว้หน่อยแล้วกันอ่ะ favorite ไว้นะฮะเฮ้ยมีต้นใหญ่มาอีกต้นหนึ่งนะทุกคนนี่มีเห็นโคนแล้วเห็นโคนแล้วเห็นโคนแล้วนะแต่ไม่รู้ใหญ่จริงหรือเปล่าแต่โคนใหญ่อยู่นะทุกคนแต่ต้นใหญ่จริงหรือเปล่าก็ใหญ่อยู่ทุกคนโอ้โหมันใหญ่กินบ้านกินเมืองแต่มีต้นหนึ่งต้นเล็กนะต้นนี้ต้นเล็ก 8ต้น มาอีกต้นหนึ่ง ดูซิจะใหญ่ไหม ผมทำ8ต้นที่ใหญ่แบบโคตรๆนะฮะ อุ้ยมาแล้วโคนใหญ่อยู่ แต่ไม่รู้ต้นใหญ่ไหม โอเคทุกคน ไหนดูซิใหญ่ไหม โอ้โห ใหญ่อยู่ โอเค โอเค โอเคโอเค โอ้ ต้นไหนวะ ต้นนี้ ต้นนี้โอ้โห โอเคเดี๋ยวเราไปดูไกลๆกันทุกคน โอเคครับทุกคนผมก็ทำสำเร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ต้นเห็ดยักษ์นะครับไดโนลูมนะครับผมนะฮะ8ต้นของผมโอ้ ทุกคนดู โอ้8ต้นแต่ว่าต้นนี้เล็กไปหน่อยนะครับแต่ว่าต้นอื่นคือโอ้โห ทุกคนดู ต้นใหญ่มากอ่ะ ใหญ่แบบโอ้โหสูงโคตรแบบโคตรสูงอ่ะ ทุกคนดูดิอันนี้คือตัวเรานี่คือผมขยายสุดหน้าจอแล้วนะ ดู โอ้โหอยู่ที่ไหนก็เห็นนะทุกคนแล้วนี่เลยนี่ผมเด็ดมาต้นหนึ่งเนี่ยมองโอ้โหดูดิ120 กิโลเดี๋ยวผมลองไปขายดูนี่ ราคาเท่าไหร่ดูสิ How much 120 กิโล40 ล้าน120 กิโลโอ้โหนี่ถ้าทำแบบได้สัก200-300 400-500ก็ใช้ได้อยู่นะครับผมเนาะสำหรับใครที่แบบไม่มีต้นดีๆก็เอามาใช้ได้นะครับหรือแบบเนี่ยเอาไว้อวดเพื่อนเนี่ยผมรู้สึกมันก็ใหญ่นะ เนี่ย ปลูกอยู่ <laughs> ปลูกในสวนอวดเพื่อนนะครับถือว่าไปขิงเพื่อนได้เลยนะทุกคนเนี่ยปลูกต้นใหญ่ๆเอาไปขิงเพื่อนว่านี่ฉันปลูกต้นใหญ่ได้นะครับนะก็ลองไปทำตามกันดูนะครับรีบทำนะครับก่อนโดนแก้นะครับใช้ง่ายๆนะครับทำตามสูตรแบบโคตรง่ายเลยเห็นไหมใช้อะไรไม่เยอะเลยนะครับง่ายมากนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมลองเอาส่วนนี้นะครับไปเข้าเซิร์ฟสาธารณะดูถ้าใครอยากเห็นผมนะครับเอาต้นนี้นะครับเอาเนี่ยสวนเนี้ยทั้งสวนนะครับมีหลายต้นเลยต้นใหญ่เนี่ยเอาเข้าเซิร์ฟสาธารณะนะครับใครอยากเห็นนะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวพาไปดูนะครับอยากจะดู reaction หรือเขาอาจจะขโมยนะครับต้องบอกก่อนว่าถ้าเขาขโมยผมไม่ซีเรียสนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าเขาจะขโมยไปกี่ต้นนะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้านะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้โชยะด้วยนะครับไปแล้วครับทุกคนไว้เจอกันนะครับไปแล้วบ๊ายบาย